อะไรที่สร้างชื่อเสียงให้เราครับ
เป็นเพลงแรกก็คือบอกเป็นอย่างเขาเข้าใจค่ะ
เออลองฟังหน่อยลองฟัง
บอกเป็นอย่างเขาเข้าใจ ที่จะของไป ในมือนี้ขอบใจหลายที่ยังเข้ามา ห้องใจที่มันมีสิทธิ์เคยมี
เครื่องบินมา
กำลังร้องเครื่องบินบินผ่านเฮ้ย
แล้วเสียงเขาเป็นแหบเสน่ห์นะอ๋อไอ้เร็ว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 5
กำลังจะถึงท่อนแบบว่าท่อนจุดขายหนูอยู่แล้ว
4 3เอาใหม่ครับ
ไม่เอาจริงเหรอ
เอา จริงเอาจริงจริง
โอเค เริ่มต้นใหม่นะ
เออ
บ่เป็นอย่างเขาเข้าใจ ที่จะของไป ในมือนี้ขอบใจหลายที่ยังเข้ามา ห้องใจที่มันมีสิทธิ์เคยมีกว่า
เสียงดังข้างหลังข้างหลังเสียง
หนู
เออเสียงดังข้างหลังเบสมันเข้า
เสียงเบสมันดังจริงขออีกทีทีโอ้โหเมื่อกี้แบบพี่ใจพี่จะขาดอยู่แล้วอันนี้มันต้องรอช่วงพีค
เอางี้พี่เอาถ้าให้หนูร้องอีกทีหนูเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วนะ
ช่วงพีคช่วงพีคเลย ช่วงพีคเลยมา
ห้องใจที่มันมีสิทธิ์เคยมีความหัก
โอ้ยเข้าตอนท้ายเลยอ่ะ
เฮ้อกว่าจะจบ
ไม่เป็นไรมีหลายเพลงเขาดังหลายเพลงนี่คือเพลง
หนูดังหลายเพลงนะเพลงแรก
ไทยบ้านในซีรีส์กี่ยอดวิวตอนนี้กี่ยอดวิว
ใช่ค่ะ 150 กว่าล้านค่ะ
โอ
เป็นเพลง้แรก
รู้สึกยังไงพอร้องเพลงแรกก็ดังเลยอ่ะ
เรามีผู้ติดตามมาจากการ ทำคลิป cover เพลงลง YouTube ค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีแฟนเพลงแบบติดตามแล้วก็เราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ
ไทยบ้าน
ไทยบ้านเดอะซีรีส์
ก็คือเสียโต้งรุ่นน้องรุ่นน้อง
เอารู้จักกันด้วยเหรอคะเนี่ย
รุ่นน้องโรงเรียนเลย
เฮียโต้งนี่รุ่นพ่อหนูเลยนะแสดงว่าพี่ก็รุ่นพ่อหนูอะดิ
เอ้ยใช่ ครับ
แฮ่ทักซะสตันเลย
ลูกสาว อ้าว
พอบอกลูกสาวนี่จะแสดงความเป็นพ่อใช่นะแก
ดังจากนั้นปุ๊บก็ดังมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เพลงอะไรอีกเพลงอะไรอีก
ก็มีภาคต่อไปของไทยบ้านเดอะซีรีส์เช่นกันก็เป็นผลงานเพลงชื่อเพลงว่าฟ้าสั่งค่ะ
เพลงใหม่ล่าสัตว์คืออะไรครับ
ล่าสุด
ล่าสุดคืออะไรครับผม อุ้ยใช่ไหม
เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องผาดำคำไอซินเดอเรลล่าสตอรี่
ซินเดอเรลล่าสตอรี่ผาดำคำไอขอท่อนฮุก
ใช่ คำไอเป็นสาวบ้านนอกถ้าคิดสิหลอกอย่ามาเด้อพี่
โอ้โหสุดยอดเลยครับผมเนี่ย ฮะ
เออบ้าบอเขาจะร้องไม่จบเลย
ขออีกทีให้ร้องให้จบก่อนขอโทษขอโทษต้องตบต้องตบ
หากแท้บอกให้แม่มาขอคำไอจะรอรอเด้อคุณพี่ถ้าหากจริงว่าได้มาหลอกหากน้องจริงว่าได้เปลี่ยนแปลงให้พี่ไปบอกผู้ใหญ่มาขอทันที เย้ได้ร้องจบแล้ว
อันนี้จบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ
ไม่ทันเตรียมตัวเลยขออีกทีนะ
อ้าวทีเขาจบแล้วแกไม่จบอะไรวะ
ผมมือไม่ทันสมมติว่าจบแล้วกันต่อได้ มันมีเคล็ดลับความสำเร็จไหมว่าร้องอะไรเพลงก็ดังอย่างเงี้ย
อันนี้หนูมองว่าทีมงานภาพยนตร์ค่ะเขาปฏิปต่อเรื่องแล้วก็เลือกเพลงให้กับหนู
แล้วด้วยความเสียงเราเนี่ยวิเคราะห์เสียงเราเป็นไงเขาเรียกว่าแหบแบบไหน
ก็
แหบแบบไม่ได้แหบแบบไม่ได้นอนหรือว่าแหบมาร้องเยอะหรือไง
น่าจะแหบ น่าจะกินเหล้าเยอะแอบน่าจะกินเหล้าเยอะ
เฮ้ย มันแหบมาว่าไง
เปล่าแหบขึ้นจมูกอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว
กวางคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องระหว่าง เซ็กซี่กับวัยใสเป็นแบบไหน
น่าจะเป็นเซ็กซี่มากกว่าค่ะถ้าพูดถึงวัยใสก็น่าจะไม่ใสแล้วมั้ง
สมมติว่าถ้าเกิดคิดไหมว่าถ้าตัวเองไม่ใช่นักร้องจะทำอะไรกิจการของตัวเองอะ
อ๋อเปิดร้านนวดใช่ไหมอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว
ใช่ป่ะ หรอชอบนวด
ใช่ อายุเยอะๆแล้วทำอะไรอย่างเงี้ย
เยอะๆเท่าไหร่80เงี้ยเหรอ
สัก 85อะไรอย่างเงี้ย
85โอเคสาธุพ่วงขอให้85นาที
85แกจะนวดไหวไหมเนี่ย
เอาขึ้นไป
เอาคืนไปด้วย ชอบนวดไหม
ชอบค่ะชอบ
ทำไมอ่ะ
นวดเป็นคนปวดเมื่อย
มันความรู้สึกไง ของน้องปกตินวดเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่ง
700ค่ะ
700เฮ้ยของพี่ก็มี600แต่เขาถามว่ามีนวดพิเศษไหมครับพี่
แกคงปฏิเสธสินะ
เฮ้ยน้องเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอเอา
แฮ่เอาซะด้วย
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
1,500บ้าง <laughs> ดูจอ
หนูไม่ใจละ
คุณผมสร้างความสวยคุณว่าผมโอเคนะผมรู้สึกดีใจที่ผมสร้างความสวยคุณได้นะ ใช่นี่
อันนี้จะจำหนูได้ใช่ไหม
คนนี้ใครรู้ไหม
กวางเดอะเฟสใช่ที่ไหนเล่า
บ้ากวางกับบนชนกกวางกับบนชนก
กวางกบชนกเก่ากว่าอีกดีไปเจอกันที่ทางช้างเผือกแน่นั่นมันคู่กรรม
เก่าไปเขาบอกไหมทีมงานได้บอกไหมว่านี่คือรายการอะไร
หนู
นี่คือรายการของอาไตพับ
ไตรภพเปล่า
ฝันที่เป็นจริงจะทำให้ความฝันของกวาง จิรพรรณวันนี้เป็นจริงคุณผู้ชมครับด้วยความดีของกวางนั้นเขามีคุณค่าเพียงพอที่เขาจะได้ทำความฝันให้เป็นจริงวันนี้อ่ะ วันนี้นะครับด้วยทางสิงห์นะครับก็ขอมอบนะครับเป็นกิจการ นะครับสำหรับการนวดให้กับเขา นี่ร้านนวดให้เลยเห็นไหม